ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับมิตรรักแฟนเพลงทุกๆท่านนะครับผม ก็ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับผมนะในนาม ก็ นักจัดรายการนะครับ นะฮะสวัสดิ์เครือพิมายนะครับดำเนินรายการนะครับผม ก็วันนี้ มาเคาน์ดาวน์ด้วยกันนะครับ นะฮะที่ รายการสบายๆนะเพลงสบายๆตามสไตล์ดีเจจ๊ะเอ๋เรดิโอนั่นเองนะครับผม ก็ มาเคาน์ดาวน์นะ กับผมสวัสดิ์เครือพิมายนะครับ มิตรรักแฟนเพลงทั่วประเทศเลยนะครับผม นะฮะ ก็มาฉลองนะครับ อวยพรนะฮะปีใหม่นะครับปีใหม่นี้ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุข ความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปคิดสิ่งใดขอความมุ่งมา่ปรารถนาที่จะสิ่งดีๆ เงินทองหลั่งมาเทมาเหมือนแม่น้ำคงคาไม่ขาดสายไหลเข้าสู่กระเป๋าเงินท่านให้ครอบครัวของท่านจงมีแต่ความสุข เดินทางกลับภูมิลำเนาขอให้ปลอดภัยทุกทุกท่านทั้งไปและกลับ นะครับผม ก่อน จะเดินทางก็ตรวจเช็ค รถของท่านให้เรียบร้อยเมาอย่าขับนะครับผมนะอันตรายถึงชีวิตได้นะครับ นะฮะด้วยความปรารถนาดี กับรายการเพลงสบายสไตล์ดีเจจ๊ะเอ๋เรดิโอ แล้วก็บ้านผือทีวีนิวข่าวออนไลน์ประจำอำเภอบ้านผือนะครับผม ก็ สวัสดีนะฮะนักวิทยุสมัครเล่นด้วยนะครับผมนะฮะห้องตานีแอนคิวแอนเคไฟ99ออนไลน์นะครับผม ไม่ว่าจะเป็น Hotel Sierra Seven Sierra Sierra November Hotel Sierra Four นะครับ Echo Bravo Quebec แล้วก็ Echo Two Nine Uniform Victor Hotel นะครับผมแล้วก็ Hotel Sierra One Quebec India Uniform นะฮะ แล้วก็ Echo Two Five Bravo Kilo Bravo Bravo นะฮะ กับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับผมนะฮะที่ไม่ได้เอ่ยนามนะครับในนามโฮเทลสรทีกอล์ฟโฮเทลเดลต้าอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีสถานีลิงก์ นะฮะ1457500 เมกะเฮิรตซ์นะครับเปิดตั้งแต่ตี 5ถึงเที่ยงคืนนะครับผมแต่ก็นักวิทยุสมัครเล่นทุกท่านนะครับทั่วประเทศเลยนะครับ นะฮะ ขอให้สดชื่นสมหวังนะครับผม นะฮะโฮเทลสรที กอล์ฟโฮเทลเดลต้า อำเภอบ้านผือจังหวัด อุดรธานีครับ ท่าน
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
วันนี้วันดีปีใหม่ท้องฟ้าแจ่มใสพาใจสุขสันต์ยิ้มให้กันในวันปีใหม่โกรธเคืองเรื่องใดจงอภัยให้กันหมดสิ้นกันที่ปีเก่าเรื่องทุกข์เรื่องเศร้าอย่าเขาคิดมันตั้งต้นชีวิตกันใหม่ให้มันสดใสสุขใหม่ทั่วกัน เฮ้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 สุขใหม่ทั่วกัน รื่นเริงเถลิงสุขใหม่ รื่นเริงเถลิงสุขใหม่รวมจิตรวมใจทำบุญร่วมกัน ทำบุญกันตามประเพณีกุศลราศีบรรเจิดเฉิดฉัน พี่น้องร่วมชาติเดียวกัน พี่น้องร่วมชาติเดียวกันขอให้สุขสันต์ทั่วกันเอ่ยน้อยทิ้งน้องน้อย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 ทิ้งน้องน้อยวันนี้วันดีปีใหม่ท้องฟ้าแจ่มใสพาใจสุขสันต์ยิ้มให้กันในวันปีใหม่โกรธเคืองเรื่องใดจงอภัยให้กันหมดสิ้นกันที่ปีเก่าเรื่องทุกข์เรื่องเศร้าอย่าเขาคิดมันตั้งต้นชีวิตกันใหม่ให้มันสดใสสุขใหม่ทั่วกัน เฮ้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 สุขใหม่ทั่วกัน รื่นเริงเถลิงสุขใหม่ รื่นเริงเถลิงสุขใหม่รวมจิตรวมใจทำบุญร่วมกัน ทำบุญกันตามประเพณีกุศลราศีบรรเจิดเฉิดฉัน พี่น้องร่วมชาติเดียวกัน พี่น้องร่วมชาติเดียวกัน ขอให้สุขสันต์ทั่วกันเอ่ยน้อยทิ้งน้องน้อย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 ทิ้งน้องน้อย วันนี้วันดีปีใหม่ท้องฟ้าแจ่มใสพาใจสุขสันต์ยิ้มให้กันในวันปีใหม่โกรธเคืองเรื่องใดจงอภัยให้กันหมดสิ้นกันที่ปีเก่าเรื่องทุกข์เรื่องเศร้าอย่าเขาคิดมันตั้งต้นชีวิตกันใหม่ให้มันสดใสสุขใหม่ทั่วกัน เฮ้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 สุขใหม่ทั่วกัน รื่นเริงเถลิงศกใหม่ รื่นเริงเถลิงสุขใหม่ ร่วมจิตร่วมใจทำบุญร่วมกัน ทำบุญกันตามประเพณีกุศลราศีบรรเจิดเฉิดฉัน พี่น้องร่วมชาติเดียวกัน พี่น้องร่วมชาติเดียวกัน ขอให้สุขสันต์ทั่วกันเอ่ยน้อยทิ้งน้อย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 ทิ้งน้องน้อย
ก็ เพลงก็ เพลงสวัสดีปีใหม่นะครับผม นะเราก็ ขอขอบคุณนะฮะผู้สนับสนุนรายการทุกๆท่านนะครับผมนะฮะ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับ ปี67นั่นเองนะครับผมนะฮะ ก็คลิปนี้ก็ขอฝากไปด้วยนะครับผม นะฮะขอฝากไปด้วย ก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับร้านตัดเย็บเสื้อผ้าวราพรห้องภาพดีเจเจเอแล้วก็ นะฮะ บ้านผือทีวีนิวนะฮะเรื่องเล่าข่าวบ้านผือข่าวออนไลน์ประจำอำเภอบ้านผือนั่นเองนะครับ นะขอฝากไปด้วยครับ ร้านตัดเย็บเสื้อผ้าวราพรก็ขายแคนตัสด้วยนะครับผมแล้วก็ไม้มงคลด้วยครับอยู่ตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลบ้านผือพิทยาภูมิ ครับปี67นี้นะครับก็ขอขอบคุณ ท่านเซเว่น SSN นะครับผมนะฮะ ก็ขอขอบคุณผู้สนับสนุน Echo Link อำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีแล้วก็ Echo 29 Uniform Vista Hotel Hotel Sierra 4 Echo Bravo Quebec ด้วยนะครับแล้วก็ Hotel Sierra 1 Quebec India Uniform นะครับแล้วก็ Echo 25 Kilo Bravo Bravo ด้วยนะครับผมนะฮะแล้วก็อีกหลายๆท่านที่ไม่ได้เอ่ยนามนะครับนะฮะก็ขอขอบคุณก็สวัสดีเพื่อนสมาชิกธานีแอนด์คิวเทไฟทุกท่านนะครับผม นะ ก็เน็ตคอนโทรลก็มีหลายๆจังหวัดนะครับผมนะฮะช่วงนี้ก็ ไม่ได้ ออกอากาศนะครับผมเนื่องจากวันปีใหม่นั่นเองก็ไป ฉลองกันนะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับผมนะฮะเวลาก็หมดก็หมดเวลานะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปี67นะครับผมสวัสดีครับ